สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนกลับมาพบกับครูผึ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจจะเสียงแหบเสียงแห้งไปก็ ไม่ต้องตกใจนะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้ EP ที่เท่าไหร่ละคะ EP ที่ 13 นั่นหมายความว่าหนูต้องไปทำอะไรคะ สอบอีกแล้วสิคะ รออะไรอยู่ ถ้าสอบอีกแล้วก็ต้องติว เมื่อติวต้องทำไมคะ ต้องตั้งใจไหม ตั้งใจอย่างมากๆนะคะ EP ที่ 13 นี้จะเป็นการตัดสินใจของครูที่จะให้คะแนนของหนูๆนะคะ แต่ละคน ว่าใครจะได้เกรดสูงสุด และใครจะได้สอบได้ที่1นะคะ เพราะฉะนั้นต้อง ตั้งใจติวและก็ตั้งใจสอบในวันจันทร์นี้นะคะ ถ้าพร้อมที่จะติวกันแล้วไปลุยกันเลยจ้า และอย่าลืมส่งใบงานของครูผึ้งให้ครบทุกหน่วยนะคะ แบบทดสอบมีทั้งหมด 30 ข้อนะคะ มาดูข้อแรกค่ะ เห็นไก่ไหมคะ เห็นสระเอะไหม และเห็นใบไม้ไหมคะ เขาถามว่าเขียนได้อย่างไร วงเล็บเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะนี่คือ มาตรฐานการเรียนรู้ของเรานะคะ มันคือสาระการเรียนรู้และมาตรฐานการเรียนรู้ของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูต้องตอบ มีอยู่แค่กขคนี่เอง รูปไก่คือกอไก่ สระอะไรคะลูก สระ เออาเออาเร็วๆ เออาเป็นสระเอ สระเอมีเออะจำได้ไหมคะที่ครูให้ท่อง และรูปอะไรคะ ใบไม้ ใบไม้คือบอใบไม้ กอเอบอ กอเอบอ เร็วๆเร็วๆเร็วเร็วตอบอะไรคะลูก เร็วๆเร็วเร็วเร็ว หนูต้องสอบในห้องเรียนนะคะ อันเนี้ยไม่ได้สามารถที่จะสอบที่บ้านได้นะคะ กอเอบอ เก็บค่ะ
ขโมยแมวของคนมาไว้ ดีไหม ใช่ค่ะ
ทันไหมคะลูก
กันดีกว่า ตื่นเต้นจังเลยทุกคนปะเข้าห้อง
ข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์ครบทุกเสียง วรรณยุกต์ครบทุกเสียง เร็ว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  แจกว่าร้องโต๊ะเดี๋ยว เป็นยังไง แจกแจกสองใช่ไหมวาว่าว่าสาม ลองรองร่องร้องสี่โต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 สี่เดียวเดี่ยวเดียวเดียวเดี่ยวห้าครบยัง
คือแบบโคตรตื่นเต้นเลยนะโห
ครบยัง ครบแล้ว
โอ้
ข้อต่อมานะคะ ข้อใดอ่านไม่ถูกต้อง อ่านไม่ถูกต้องโยงอ่านไม่ถูกต้อง ไปดูสิคะ อ่านอย่างไรอ่านไม่ถูกต้อง
เราจะไปตรงไหนดีคะ
จริงอ่านว่า จริง ทราบอ่านว่า ทราบ ไซอ่านว่า ไซ อ่านไม่ถูกต้อง โยงอ่านไม่ถูกต้อง ข้อนี้จึงตอบ
เรากำลังจะปีนขึ้นไปบนห้องของใครก็ไม่รู้
จริงไง เพราะว่า จริง
โคตรตื่นเต้นเลยอ่ะ
ต้องเป็นเสียงจออีงอจริง เสียงรอเรือไม่ออก เพราะมันเป็นคำควบไม่แท้ งงไหม งงสิ ถ้าเกิดจำไม่ได้ ที่สอนจำไม่ได้ก็จะงงใช่ไหม จออีงอจริงนะคะ เวลาอ่าน ไม่มีรอเรือ
จะเป็นน้องหญิงน้องของน้องนั่นนะคะ
อ่านเรื่องที่กำหนดแล้วตอบคำถาม ดู ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากโรคโควิดหรือไม่เพราะเหตุใดไปดูข้างบนในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ประเทศไทยและได้รับผลกระทบ จากโรคโควิดที่ระบาดในไทยเป็นอย่างมาก ทั้งในเรื่องสุขภาพของประชาชน เศรษฐกิจ โดยรวมของประเทศในทั่วทุกภูมิภาค และทุกอาชีพนับว่าเป็นโรคอุบัติใหม่ที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ทุกคนควรหาวิธีป้องกันตนเองให้รอดพ้นจากโรคร้ายนี้ ถาม ว่าประเทศไทยได้รับผลกระทบไหม เพราะเหตุใดได้รับค่ะ เพราะว่ามีการระบาดในไทยและส่งผลต่อประชาชนของเรานั่นเอง
นี่เร็ว ไปดีกว่าทุกคน
มาดู พ่อดูวันที่จากจุดๆๆควรเติมคำใดลงไป
รีบพาแมว
วันที่ดูจากอะไรคะ ปฏิทิน เห็นไหมครูมีรูปอยู่ข้างหลัง อันนี้อ่านว่านาฬิกา อันนี้อ่านว่าเข็มทิศนะคะ หากนักเรียนเข้าไปใช้บริการห้องสมุดแล้วพบว่า ป้ายข้อควรปฏิบัติในการใช้ห้องสมุด ติดอยู่ตรงทางเข้าห้องสมุด นักเรียนควรทำอย่างไรเป็นอันดับแรก ต้องทำอะไรคะ ฉีกหนังสือเลยได้ไหม ไม่ได้ ต้องทำอะไรคะ อ่านรายละเอียด ของข้อเขียนก่อน ว่าเขาให้ทำอะไรการใช้ห้องสมุดนะคะ พออ่านเสร็จแล้วถึงจะปฏิบัติตามค่ะ ทำความเข้าใจก่อนแล้วปฏิบัติตามค่ะ
มีคนมาหาเราที่บ้านเลยเหรอ
ใครไม่มีมารยาทในการเขียน มาดูสิคะ คนไม่มีมารยาทในการเขียนคือ คนที่ใช้วาจาไม่สุภาพ คนที่ขีดเขียนบนโต๊ะ บนเก้าอี้ บน ป้ายรถเมล์ ผนังห้อง หรือแม้กระทั่งห้องน้ำ หรือแม้กระทั่งในเบาะรถก็ตาม ใครคะดู ส้มเขียนเรื่องเพื่อนของฉันโดยใช้คำได้ใช้ภาษาสุภาพ อาร์มวาดรูปวิวสวยๆลงในหนังสือที่ขอยืมจากเพื่อน โหนี่นิสัยไม่ดีเลยเจอยัง เจอแล้ว ส่วนจอยเขียน แหล่งที่มาของข้อมูลที่ค้นคว้ามาอันนี้ถูกต้อง คนที่นิสัยไม่ดีคืออาร์ม เพราะอาร์มอ่ะเอาหนังสือเพื่อนที่ยืมมาเนี่ยทะลึ่งไปเขียนของเขาอีก นิสัยไม่ดีต้องตีให้มือหักเลย หนังสือใครใครก็รักนะคะ
ยังเป็นคนชั่วอยู่
หากต้องการถามแม่ค้าเกี่ยวกับราคาไม้บรรทัดควรพูดอย่างไร ดูสิคะไม้บรรทัดราคาอันละเท่าไหร่คะไม้บรรทัดขายแพงไหมจะซื้อไม้บรรทัดอันนี้ค่ะ ถามราคาต้องโยงราคาต้องตอบไม้บรรทัดราคาเท่าไหร่อันละเท่าไหร่คะ <coughs> ข้อใดเป็นประโยคดูดินสอสีปลาทอดฝนตก ประโยคโยงประโยค ประโยคเจอประโยคประโยคเจอประโยคเจอไหมคะฝนตกเป็นประโยคค่ะ
หน้าตาโคตรชั่วร้ายเลยอะ
ข้อใดเป็นประโยคบอกเล่าประโยคบอกเล่าคือต้องการเล่าให้ฟังเฉยๆไม่ต้องการคนตอบ ดูนะคะอันไหนเป็นประโยคบอกเล่าคะ รถแล่นเร็ว ถ้าฉันไม่ได้ทำเป็นประโยคปฏิเสธทะเลสีครามเป็นชื่อของ สีนั้นนะคะ
นะคะเพราะว่าเราเนี่ยทำดีมาโดยตลอดนะคะแต่
ปลาทองมองดูครูใหญ่จุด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 ผีเสื้อเจือจานเขาถามว่าควรเติมคำใดลงไปในช่องว่างจึงจะคล้องจองกันครูใหญ่ก็ต้องใจดี ใช่ไหมทองกับมองเห็นไหมดูกับครูใหญ่ก็ต้องสระไอเหมือนกันก็ต้องเป็นใจดีค่ะ ผีเสื้อและเจือจาน เห็นไหม คำว่าอร่อยในภาษาถิ่นเหนือพูดว่าอย่างไร พูดว่าลำจ้าลำแต่แต่เจ้า ลำแต่แต่ จากภาพเนี่ยควรใช้บทร้องเพลงในข้อใด เห็นไหมคะเอามือยื่นออกมา ปุ๊บ มือยื่นออกมา ต้องร้องคำว่าอะไร มือยื่นออกมาแล้ว จำจีมะเขือเปาะกระเทาะหน้าแว่นพายเรือออกแอนอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอากระจกที่ไหนมาส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องกรู เขาชอบกินอาหารประเภทใดเป็นประโยคคำถาม ฉันไม่ได้ไปโรงเรียนเป็นประโยค อะไรคะ ปฏิเสธ วาวาเป็นเด็กดีเป็นประโยคอะไรคะ เป็นประโยค บอกเล่า คำว่า เนี้ยอ่านว่าอย่างไรในสี เหลืองตรงเนี้ยเห็นไหมครูเว้นวรรคไว้ให้แล้ว คำว่าสามารถเนี่ยอ่านยังไง อ่านว่าสามารถสามารถโยงสามารถเจอยังคะ เจอแล้ว เขียนสามารถแต่อ่านออกเสียงว่าสามารถนะคะ คำในข้อใดมีความหมายตรงกันข้ามตรงกันข้ามคือ สิ่งที่มันเป็นไป ไม่เหมือนกันเช่น สูงกับต่ำ ดำกับขาว หรือ กว้างกับยาว ใกล้กับไกล เป็นต้นเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบอะไรคะ ดึงกับดันค่ะ ถ้าพร้อมเพรียว จะอยู่ด้วยกันการงานก็อยู่ด้วยกันดึงกับดันดึงมาดันก็คือไป คำในข้อใดมีความหมายเหมือนกับคำว่าดอกไม้ ดอกไม้คือ คำว่ามาลีธนภาแปลว่าท้องฟ้าสกุณาแปลว่านกค่ะ ข้อใดไม่ควรปฏิบัติในการฟังคำสั่งและแนะนำดูสิคะ อะไรที่ไม่ควร ปฏิบัติคืออะไรคะ พูดตอบรับแล้วทำเฉยกับคำสั่งหรือคำแนะนำที่ฟังก็คือเช่นแม่บอกว่า หนูนิด หยิบน้ำให้แม่กินหน่อยจ้าตอบเลยเต็มที่จ้า และนั่งดูการ์ตูนต่อ แม่ก็พูดอีก หยิบน้ำให้กินหน่อยจ้าจ้าแล้วก็นิ่งเฉยเพิกเฉยนี่คือ ไม่น่ารักนะคะ ไม่ควรปฏิบัติค่ะสักพักหนึ่งมันจะไม่เป็นหนูนิดแล้วค่ะมันจะกลายเป็นไอ้นิด ถ้าไอ้นิดไม่ได้ก็จะเป็นอีนิดแล้วใช่ไหมคะ สักพักจะเป็นอีห่านิดเลยทันทีอุ๊บพูดจาไม่ดีต้องตบปากเพี้ยเพี้ย แม่ก็จะของขึ้นมาทันทีข้อใดไม่ควรปฏิบัติในการพูดเล่าเรื่อง ทำอะไรคะที่ไม่ควรปฏิบัติทะลุกลางป้องไง เช่นเขากำลังคุยกันอยู่สมมติเขากำลังเล่าเรื่องหมีแพนด้าอยู่อยู่ๆเรานึกอยากจะทะลุ กลางป้องแล้วก็ไปพูดบอกว่าเนี่ยเมื่อวานนี้ไก่ของฉันมาจิกต้นไม้นั่นนี่นู่น มันสมควรไหมไม่สมควร อ่านประโยคแล้วเรียงคำที่กำหนดให้ คล้องจองกันจากตัวเลือกที่กำหนดก็คือเอาคำมาเรียงให้เป็นคำคล้องจองนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบอะไรเอ่ยดูสิคะมีซาบซึ้งเปิดโลกแล้วก็โชคลาภข้อนี้จึงตอบอะไรคะ เปิดโลก โชคลาภโลกกับโชคยังไงโชคลาภแล้วก็ซาบซึ้งค่ะ อ่านประโยคแล้วเรียงคำที่กำหนดให้คล้องจองกันจากตัวเลือกที่กำหนดให้ นกน้อย มองคล้ำฝอยทอง ดูสิคะ ข้อนี้ต้องตอบอะไรคะนกน้อยฝอยทองแล้วจึงจะเป็นหมองคล้ำค่ะ น้อยกับฝอยนี่ไง คำในข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์ตรงกับคำว่าสีฟ้าสีฟ้า สีฟ้าฟ้าฝาฟ้าฟ้า ข้อนี้จึงตอบ ขาโต๊ะค่ะขาเป็นสามัญโต๊ะเป็นโตโตโต๊ะโต๊ะใช่ไหม ฟาฝาฟ้าฟ้า คำที่สี่คืออะไร คืออะไร เสียงตรีเหมือนกันค่ะ ประโยคในข้อใดมีคำที่สะกดในมาตราแม่กดมาตราแม่กดเสียงอะไรคะดอเด็ก ฉันถูกมีดบาดมีดกับบาดนี่ไงเป็นแม่กดค่ะ ถ้าปรุงแม่กงหารแม่กลเห็นไหม ครัวแม่เกิล ซ่อมแม่กลมเกยเห็นไหมรอยเกย รั่วเกิล หลัง แม่กงเห็นไหมคำที่มีมาตราแม่กดก็ต้องเป็นมีดบาดนี่เอง ข้อใดมีคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราทุกคำ ข้อนี้จึงตอบอะไรคะ อากาศกับยีราฟเพราะอากาศเสียงดอเด็กเป็นแม่กดยีราฟยีราฟ แม่อะไรคะ แม่กบค่ะ แม่ให้จุดๆๆฉบับละ100แก่แม่ค้าควรเติมคำใดลงไป แม่ให้อะไรคะให้เหรียญเหรอคะเหรียญไม่เป็นฉบับนะกระดาษ เป็นแผ่นธนบัตรจึงเป็นฉบับค่ะ นี่เป็นลักษณะนามค่ะ ถ้าลงมือทำสิ่งใดแล้วจะได้สิ่งนั้น เราควรปฏิบัติตามข้อใดมากที่สุด ไปดูสิคะในกรอบสี่เหลี่ยมเขาถามว่าเขาเล่าว่าอะไร พ่อว่าถ้าเราอยากได้อะไร เราควรพยายามทำสิ่งนั้นเอง เราไม่ควรขอคนอื่น ถ้าเราลงมือทำด้วยความขยันหมั่นเพียร จะช่วยตนเองให้มากที่สุด เราก็จะได้สิ่งที่เราต้องการเสมอ คนขยันหมั่นทำมาหากิน จะไม่มีวันอดตาย จงจำไว้ว่าเหนื่อยก่อนสบายทีหลัง นะลูก พ่อสอนเอื้อยและอ้าย ข้อนี้จึงตอบอะไรคะ ขยันหมั่นเพียรนั่นเอง เป็นเรื่องเดิมนะคะ แต่คำถามใหม่ เรื่องเดิมเรื่องเมื่อกี้เลย คำถามใหม่เขาถามว่าใจความสำคัญของสิ่งที่พ่อสอนเอื้อยและอ้ายเนี่ย คืออะไร เอื้อยและอ้ายนะคะ ไม่ใช่อ้อย คืออะไรคะ ไม่ควรขอคนอื่นค่ะ เราต้องทำด้วยตนเองก่อน คำถามใหม่อีกแล้วแต่เป็นเนื้อหาเดิม ถ้านักเรียนอยากได้อะไร นักเรียนควรทำอย่างไรคะ ทำยังไงคะ ทำด้วยตนเองก่อนนะคะ เก็บหอมรอมริบ ทำด้วยตนเองก่อน จบไปแล้ว 30 ข้อนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำได้หรือเปล่า งงไหม บางข้อก็อาจจะงงๆนิดๆ แต่ถ้าเกิดเราดูคลิปของครูบ่อยๆ รับรองหนูไม่ตกค่ะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนแล้วมาสอบวันจันทร์นะคะ ห้ามขาดนะคะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะคะ และจะได้ไม่พลาดโอกาส คลิปสำคัญสำคัญเช่นคลิปติวแบบวันนี้เป็นต้นนะคะ สำหรับวันนี้ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ตั้งใจติวแล้วก็มาสอบนะคะ และอย่าลืมส่งงานครูผึ้งด้วยนะคะ